ทำไมอาจารย์ถึงบอกว่าคนที่นิ้วนางยาวกว่านิ้วชี้ ต้องสวมจี้ปี่เซียะทองเหลืองในเดือนสิงหาคม
เพราะนี่เป็นลักษณะมือของคนส่วนน้อย ในปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นปีมังกร คนที่มีลักษณะมือนี้จะประสบปัญหา และเจอคนไม่ดีคิดร้าย ครั้งนี้ฉันจะบอกความลับในการเปลี่ยนแปลงชีวิตเป็นครั้งสุดท้ายคุณต้องฟังให้ดี ถ้าพลาดครั้งนี้ คุณต้องรออีก หกสิบ ปี คนที่มีลักษณะมือนี้เมื่อปีที่แล้วไม่ค่อยดี เก็บเงินไม่อยู่ และมีเรื่องเล็กๆน้อยๆตลอดเวลา ทำให้เกิดปัญหาและภัยพิบัติ แต่ปีนี้ซึ่งเป็นปีมังกร เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ ที่คนที่มีลักษณะมือนี้จะได้พบเจอทุกๆ หกสิบ ปี คว้าโอกาสนี้ ชีวิตครึ่งหลังจะไม่มีภัยพิบัติไม่มีโรคภัย และจะเต็มไปด้วยทรัพย์สมบัติ และลูกหลาน จำไว้ว่าต้องเช่ากลับบ้านก่อนเดือนสิงหาคมปีนี้ จี้ปี่เซียะทองเหลืองที่ปลุกเสกโดยอาจารย์ท่านนี้ เพื่อสวมใส่หรือเก็บไว้ในกระเป๋า ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ผู้สูงอายุหรือเด็ก สวมใส่มันเพื่อแก้ไขปัญหา หลีกเลี่ยงคนไม่ดี และรับโชคลาภ ไม่มีใครสามารถหยุดคุณจากการเดินทางขึ้นเขา ไม่ว่าคุณจะยุ่งแค่ไหนก็ต้องเช่ามันกลับไป อ้ออย่างนี้เอง งั้นฉันจะบอกคนที่มีลักษณะมือนี้ทันที วันนี้ที่คุณเห็นข้อความนี้คือจุดเริ่มต้นของโชคดี ต้องคว้าโชคดีที่เป็นของคุณ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อซื้อเลย